เป็นระบบโบราณเราก็คือตอนไปเงี้ยแล้วมันชัดเจนแล้วครับมันดำใช่ไหมครับเนี่ย นะก็บางคนก็ย้อนมาดูแล้วก็ตรงนี้แล้วราคาจับต้องได้แล้วตอนนี้นะราคาจับต้อง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับไผ่ แบล็คแอสเปอร์ Betung Hitam นะหรือ Betung Hitam นะครับเป็นไผ่ที่นำเข้ามาจากแหล่งกำเนิดคืออินโดนีเซียครับ เป็นไผ่ตรงครับ ไผ่ตรงที่เป็นไผ่ตรงใหญ่หรือไผ่ตรงหม้อหรือว่าไผ่ตรงลำดำนะครับเนี่ย มันเป็นลำสีดำนะครับแต่ทีนี้สมมติมองนี้ไม่เห็นมันดำเลยเนี่ยถ้ามองตรงปลายตะไคร้นะไม่เห็นมันดำเลยแต่เราไล่ไปดูสิครับโน่นโน่นโน่นข้างบนเห็นไหมครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้มันมีขนคลุมไว้ไงมันเลยมองไม่เห็นเนี่ยขนนี่พอขูดขนออกเท่านั้นแหละเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยขูดขนออกมันก็จะเป็นลำดำครับตัวนี้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรส่วนใหญ่เขาไปทำบ้าน นะครับที่บาหลีเนี่ยที่เกาะบาหลีเนี่ยมันอินโดนี่เขาก็เก่งนะเรื่องไผ่เนี่ยลุงไปดูจากคลิปอะไรพวกนี้นะอินโดนี่เก่งนะเรื่องไผ่ก็เรียกว่าในกระบวนการของประเทศใกล้เคียงเนี่ยก็อินโดนี่ก็ถือว่าสุดยอดประเทศหนึ่งนะครับเรื่องไผ่เขาก็ใช้ตัวเนี้ยกับใช้ Java Black ไปทำบ้านนะครับโดยเฉพาะบ้านที่ชื่อว่าเอโรล่าฮาร์ดี้เนี่ยใช้ตัวนี้ดีเราก็ถ้าท่านใดยังไม่เคยก็ลองไป search ดูก็ได้ครับเอออร่าฮาร์ดี้เป็นฝรั่งนะครับแต่เขาไปอยู่บาหลีเลยทำเรื่องราวเกี่ยวกับไม้ไผ่เป็นบ้านไม้ไผ่เขาใช้พันธุ์นี้แหละครับทีนี้เราอันนี้ได้มาประมาณ 12-13 ปีโดยประมาณนะ ได้มาก็มาปลูกไว้ตรงนี้มันอยู่ตรงหน้าบ้านเลยมันก็เลยไม่สามารถจะขยายได้ฝั่งนี้ก็กลายเป็นของเพื่อนบ้านเราก็ไม่อยากให้มันโตครับก็ตัดมันมั่งอะไรมันมั่งนะครับแล้วก็มาตอนกิ่งแล้วก็ขยายไปที่อื่นนะครับจากกอนี้ไปนี่จงสายไปกันทั่วแล้วครับเพราะว่ามันนานแล้วไงอันนี้คือดำแน่นอนมีหลายท่านเขาซื้อจากขออนุญาตนิดนึงแล้วกันจริงๆไม่ค่อยอยากพูดพาดพิงมากเขาเรียกว่าเพาะไอ้ทางวิทยาศาสตร์พูดแค่นี้แล้วกันเขาบอกเจอเหมือนกันที่มันไม่ดำนะแต่อันนี้เป็นระบบโบราณเราก็คือตอนไปเงี้ยแล้วมันชัดเจนแล้วครับมันดำใช่ไหมครับเนี่ย นะก็บางคนก็ย้อนมาดูแล้วก็ตรงนี้แล้วราคาจับต้องได้แล้วตอนนี้นะราคาจับต้องได้แล้วไม่แพงแล้วครับสมัยก่อนว่ากันโอ้ยกิ่งหนึ่ง 3,000 4,000 แล้วก็ว่าไปเดี๋ยวนี้ราคาเบาๆแล้วครับเพราะมันขยายกันไปเยอะแล้วก็ไม่ยากแล้ว ขนาดของมันนี่ก็ลำโตครับพอถ้าเกิดเราจะปลูกเป็นเรื่องเป็นราวนะตอนนี้ตัวนี้ไม่ค่อยได้บำรุงอะไรนะครับเหมือนเอาพันธุ์เฉยๆแล้วก็พันธุ์ก็ไม่ใช่ยากอะไรดูเนี่ยฮะนั่นแหละพอเราตอนเนี่ยเป็นหวีเลย ติดหมดแล้วครับนี่ ติดไปหมดเลย เราสามารถที่จะไปปลูกเป็นแม่พันธุ์ขยายอย่างดีแล้วก็มาดูนี่เมื่อกี้ดูแล้วดูไปดูมานะมาแต่งเพื่อจะให้เปิดตัวนี้ครับนี่หน่อใหญ่ครับนี่ หน่อใหญ่มากแล้วหน้าตาเหมือนกับหน่อไผ่ตรงหม้อนี่แหละเหมือนเดะ นะครับมันไม่ใช่ว่าจะต่างกันหรอกเหมือนเดะอร่อยเหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามจะไม่กินไอ้นี้ทำไมมันมีโผล่มาหน่อเดียวตรงนี้พอดีน้องเขารดน้ำนะหลานๆเขารดน้ำแล้วก็เอาน้ำมาแหย่เข้าเลยกลายเป็นว่าออกปกตินะถ้าไผ่ตัวนี้นะมันจะเข้าพรรษามันถึงจะออก นะครับไผ่ตัวหนักๆอย่างเงี้ยนะครับคำว่าหนักๆนี่คือคำว่ามันไม่ออกยาก เขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่าหนัก ออกยาก มันจะเข้าพรรษานั่นแหละแต่นี่มีแล้วครับนี่ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะทำเป็นกิ่งพันธุ์แล้วครับนี่นะก็มีกิ่งพันธุ์ทั่วไปหมดเลย นะ โอเคตัวนี้ก็ยังถือเป็นของดีของหายากนะครับ12 ปีนะโดยประมาณเนี่ยนี่ Black Asper นะครับถ้าท่านใดสนใจตัวนี้เพื่อไปสะสมไปทำบ้านทำอะไรก็ยังเป็นตัวที่ยังน่าเก็บอยู่ครับ แล้วก็หนาครับตัวนี้ให้ดูว่าความหนาหนาปึ๊กเลย นี่ อันนี้ก็ตัดเป็นผุๆไปหมดแล้วครับหนาโอ้นี่หนาปึ๊กเลยครับเป็นนิ้ว นิ้วครึ่งอะไรประมาณนั้นหนาลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับไผ่ตรง Black Asper หรือว่าไผ่ตรงลำสีดำ นี่มาดูใกล้ๆ พร้อมจะตอนแล้วครับนี่เดี๋ยวเราก็เอาหุ้มก็ได้แหละดูทีเนี่ยถ้าเราไม่ตอนยังชำได้แล้วนี่รากอากาศมันมีนี่เห็นยังนี่เห็นไหมครับรากอากาศเพียบ แต่ถ้าเกิดจะตอนดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ